ออกจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเราก็จะมุ่งหน้าไปที่วัดศรีชุมนะครับ ไปชมกันครับ ไปตามทางหลวงหมายเลขสิบสองตรงนี้นะครับ อ้อมมาฝั่งทิศตะวันตกของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ทางฝั่งขวามือก็เป็นหัวเมืองชั้นนอกนะครับ จัดเป็นสถานที่จอดรถให้สำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลลอยกระทง ยามค่ำคืนก็จะจุดพลุ แสดงแสงสีเสียงอยู่บริเวณนี้ครับ สะพังตะกวน สะพังตะกวน สะผักบุ้ง วัดศรีชุมครับ ออกจากอุทยานประวัติศาสตร์มาประมาณสองกิโลเมตรก็เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ก็ล้างเหมือนกันนะ
ครับเขตเมืองเก่าทั้งหมดเลย นี่ครับข้างหน้านี่ครับมาถึงแล้วครับ วัดศรีชุม ถึงแล้วครับวัดศรีชุม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ภายในวัดตรงนี้ก็คือพระอัจนะหรือพี่น้องชาวสุโขทัยเรียกกันว่าหลวงพ่อโตครับ นี่ครับเป็นบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับวัดศรีชุม ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับขึ้นทะเบียนจาก UNESCO ให้เป็นมรดกโลกนะครับ วัดศรีชุม วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ทั้งไทยและเทศ วัดศรีชุม อีกหนึ่งมุมของวัดศรีชุมครับ นักท่องเที่ยวทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ต้นมะม่วงวัดศรีชุม อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ประวัติของต้นมะม่วงครับ อายุ สองร้อย กว่าปี นักท่องเที่ยวที่มาเป็นคณะก็เข้าแถวถ่ายรูปที่จุดนี้นะครับ จะได้เห็นฉากหลังเป็นพระพุทธรูป นักท่องเที่ยวเริ่มมาเรื่อยๆครับ เยอะเลย วัสดุที่ก่อสร้างเป็น หินศิลาแลงครับ
Hola. ¿Ya la viste, hija, o no?
โอ้
อยากจะได้นั่งละ
โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเลย
Joven de veinticinco años. Sí, ¿verdad? Marta.
ทางผู้เฒ่าได้พามาชม แล้วก็มาเช็คอินบริเวณที่วัดศรีชุมเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะเดินทางต่อไป จะพาเที่ยวที่ไหนอีก ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ